สวัสดีสบายดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ สบายดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้มาอยู่ที่บ้านตังด่างเนาะ พ้อกันเป็นเวลาตอนเช้าๆ ตะเว็นใกล้สิขึ้นแล้วพี่น้อง สวยงามดีเนาะ อ่า มื้อนี้บ่าวกี้มายามน้องวันเนาะ แล้วก็หลานสาวน้องสายปาน ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก่อนจะไปเบิ่ง อ่า น้องวันกับหลานสาว ทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆพี่น้อง พู้นเดือนก็ยังบ่ ยังยังอยู่ยังอยู่อยู่พู้น กับบรรยากาศนาแซงเนาะ บรรยากาศดีดีตอนเช้าๆแล้วก็เย็นเย็นแหน่จักหน่อยเนาะ มีหมอก ตะเว็นกำลังสิขึ้น ที่จริงก็มาแต่มื้อคืนพู้นน่ะพี่น้อง แต่ว่าหากะสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าเนาะ เพราะว่ามานอนอยู่นี่แต่มื้อคืนนี้พู้น ย่างมาเบิ่งหลังบ้านดีกว่าพี่น้อง ตะเว็นขึ้นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆถึงเจ็ดโมงเนาะ ตะเว็นออกแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะ เป็นนาแซงของอา เฮ็ดเป็นนาแซงหรือว่านาปัง บรรยากาศดีดี เย็นสบายพี่น้องตอนเช้าๆเนาะ ตื่นขึ้นมาเจอทุ่งไร่ทุ่งนาแนวนี้ก็อากาศบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงกบเสียงเขียดยามเช้าๆจั่งซี้ ตื่นขึ้นมาบรรยากาศดีดี มาเบิ่งเบื้องครัวกันเนาะ ตอนเช้าๆสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดกินนะสู่ทุกคนเลยมื้อนี้เข้าครัว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดกินสิ
มาเด้อเฮ็ดกิน
คั่วไก่อีกแล้วเด้อ
แกง แกงบักฟักพี่น้อง
อืม
ให้สาวนางน้อยเนี่ย
นี่เป็นหน่วยเลยสิมาแล้วเว้ย
มักผักว่ะ
ค่ะสิต้มสิแกงใส่ไก่
อืมสบายดีบ่น้อย
สบายดี
ตอนเช้าๆ
แต่จะ บ่มีหยัง
มาสุกกะบ่ทันได้มาแต่สวรรค์เนาะย่างไปเบิ่งร้านดีกว่าพี่น้องเวลาตอนเช้าๆเนาะไผนอนนี่ <laughs> น้องนิวสบายดีแม่ม่านบ่แม่นแม่ม่านเด้อเว้ย
ประมาณได้สองมานะ
เออสาวม่านนะต้องเป็นี
สบายด
ต้องเป็นแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนนะ
<laughs>
แม่ลูกติด
เป็นจั่งใดอาการดีขึ้นแล้วบ่
อืมมื้อนี้หาไคแหน่มื้อวานนี้หาผิดกรรมหน่อยหนึ่ง
ผิดกรรมผิดแนวใดกินอิหยัง
มันว่าหนักหั้นเดะจักมันได้กินอิหยังฟืนมันฟืน
อิหยังได้ฟืนก็ผิดบ่
เอ้อผิดถ้ามันบ่แม่นไม้แก่ไม้ธรรมชาติไม้ที่ว่าเพิ่นเคยเอามามีไม้แก่กับไม้เปื่อยลังลังเขาลังเก่ามันสิบ่ผิด
โอ้กายน่ะผิด
อืมไม้กับไม้ไม้ไม้หว้าหั้นก็บ่ผิดกายนั้นก็ผิดได้ไม้บ่ถูกมันก็เหม็น
โอ้ บ่
เอ้อ มื้อวานนี้มันเจ็บเบิดคอ
โอ้
หนักอยู่ตัวนี้คง
เบิ่งร้านหน่อยก่อนพี่น้อง
อ้อ
นางสายปานอ้าวเฮ้ยจะสิโปกเข้าตานี่นี่ปานบักใหญ่หนึ่ง
ได้ได้ซื้อสายป่านเลยเนาะ
ก็ได้เลยชื่อสายปาน
หาซื้อยากบ่อยากซื้อ
อืมกินนมแม่แหน่บางเทื่อก็นมผงบ่
อืมบางเทื่อนมผงก็
อืม
ยามยามนมแม่บ่มา
เออ
ก็ได้กินนมผงยามมันสอแต่ก็บ่ค่อยสอปานใดดอกพี่น้อง
ปิดไว้ปิดไว้ บ่ค่อยสอน
ยามอยากจั่งนั้น
อืม
คันกินนมอิ่มก็นอนเบิดมื้อ นอนหลายชั่วโมงแต่เช้าฮอดเที่ยง
นอนฮะ
เออ
<laughs> นอนเป็นนอน
ฮอดยามแลงตื่น คือเราอยากกินข้าวนี่ยามเช้าตื่นกินข้าว
อืม
ยามเพลตื่นกินข้าว ยามแลงตื่น
อิ่มแล้วก็นอนต่อ จะนอนอย่างเดียว น้ำต้มซื่อๆตั่วบ่ได้น้ำต้มยา
ต้มยา
อ๋อ
แม่เลาต้มหญ้าหั้นแหละ รากหญ้า
อืม
รากหญ้ายุบ รากหญ้าสมุนไพร
อืม
สมุนไพรบ้านเรา
กลางคืนคนหลายหลายพี่น้อง แล้วก็มาอยู่นี่แหละเล่นฟอกเล่นไฟ กินกาฟงกาแฟอยู่นี่เต็ม เพราะว่ามันอยู่กลางบ้านเนาะ บ้านเรา ไทบ้านเราก็มาตุ้มมาโฮมกันอยู่นี่ นี่ก็เป็นการอยู่ไฟแบบแบบโบราณแต่กี้แต่ก่อน
เราจะถือพ่อแม่เราอยู่มาเนาะ
เออแต่คราวพ่อแม่พู้นแหละ ทางนี้ส่วนหลายเขาจะบ่ค่อยได้อันนี้ มีแต่อยู่ไฟ ไผเกิดมาแล้วก็อยู่ไฟ อยู่กรรม
โอ้
น้องเกมตื่นแล้ว
โอ
ตื่นมาแล้วก็อ้ยากย่างโลดแหล้วเพิ่น
ไหนพายาก
<laughs> ให้พาย่าง
แนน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 เอาย่างย่างดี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 โอ้
อ่ะย่างย่างย่าง
ย่างไปโอ้โอ้จับเองนะมันจับเองได้จับมือเอง
จับเองบ่
เออ
อืม
ไปย่างไปทางนี้ย่าง
ถ่าย
พอ
กินข้าวเช้าแล้วก็สิกลับได้แล้วบัดนี้
เอามันย่างวะ
สบายดีเด้อลูก
สบายดี
บ๊ายบายเด้อไว้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแหน่บ๊ายบายแหน่น้อยๆแหน่น้อยๆแหน่
หน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยไปไปไปเล่นอยูพีมันจังมาเปื้อนมาสิมาสิ
แม่แม่ลูกอ่อนกินข้าว
กินข้าวพี่น้อง มามา
กินอิหยัง
ต้มไก่
ปิ้ง
ต้มไก่ใส่เกลือ
เบิดเท่านั้นฮะ
อืมใส่เกลืออย่างเดียว แล้วก็อันนี้
ปิ้งปลา
ส่ำนี้ก็แซ่บเลยพี่น้อง ต้มไก่ใส่เกลือ ปิ้งปลาใส่เกลือ
ไม่ใช่ปลา
เทศบาล
<laughs>
โอ้ย
กินข้าวกินข้าวบัด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อแกงหมักผักหอมกับไข่ไก่
<laughs> แกงหมกผักใส่ไข่ก่อนสิมื้อ
อืม ไก่ไก่
เออใส่ไข่ กินข้าวบ่ดุกินบ่ข้าว
ปลาดุกอุดม
<laughs> ปลาไปดมยามันบ่เปื้อนดอกกินข้าวก่อนมัน
อืมมามาแซ่บ
สิบสิบเนาะ
สิบเดือน
สิบเดือนเด้อ
สิบเดือนเกือบปี
ว้าย
เด้เฉพาะมันอยากลุกอยาก
แล้วผูกแขนหลานวันนี้
ก่อนเมื่อก่อนเมื่อ
แสนล้านมันนี่
อ่ะผูกแขนหลาน
ไปเขียนลงทางหน้าว่าปลูกผูกหนึ่งแสน
<laughs> ของเขา หนึ่งแสนกีบแล้วล่ะเนาะ
เอาบ่ให้ลงได้กีบไหมล่ะ
นางสายปาน
นางป่านตะวัน
ไปใส่
ปานตะบันวะ
เออ ปานตะวัน
อืมผูกแขนหลานก่อนเมื่อสิเมื่อแล้ว
ป่านตะวันฝ่ายกะ
โอ้
ใส่ผายมื้อนั้นผูกก็บ่บ่เห็น
ข่อยนี่แหละแก
เอ้าขาด
อ๋อจะมันแกะไว้เฮ็ดจะได้มันบ่ให้เอา
<laughs> โอ้โห
แล้วเมื่อมัน
ผูกแขนผูกแขน
เด้
เป็นแล้วเมื่อชิดื้อแล้วลำใสมันพอดีพอดีไปพอดีมา
อ แขนเด้อ เป็นคนหู้เด้อลูกหลานเด้อ
เป็นเฮือนไผก็บ่ได้อยู่เขา
ว้าย
เอ้ย
แหล้ว
นั่นแหละน้ำบ่อาบ
โอ้
อืม
ยอาบแล้วอาบคืนนี้บ่สอพอสอแม่เด้อลูกเด้อเป็นคนคำหู้ของพ่อของแม่ใหญ่สูงแข็งแรงเด้อ
อืม
เบิ่งสิเอาเขามามันกินกัน
เด้อแหน่มึงก็
ยิ้มมั้งค่ะ
ยิ้มงาม
เอา
เฮ็
ๆยิ้ม
มาชุบ
ดคือเห็นนี่
งามๆ
เขาสูเดี๋ยวมาป้อนยามใช้นี่
คือเห็นนี่เนาะ
อืม
เอาอันนี้ออกมาแหน่มึงหมอแหน่ไปแหน่มาคือบ่เห็นนี่
เอามาเขาเขาเด้อ เขากับแจว
แหน่มันฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขากับแจวเด้อเอามาแน่คือเดียว
แสน เด้อ
ปานตะวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ
ผู้ชายเอายามใช้นี่
จะเดินทางกลับแบบบัดนี้เปลี่ยนกันมากับอีเมลมึงก่อนกับอีเมลมา
ไม่ได้นอน
อืม
มาแบบนี้เนาะ
หากะสิได้เดินทางกลับเลยเด้อพี่น้องเนาะมาปิดคลิปอยู่ครัวซะกับบรรยากาศแคมแม่น้ำเซโดนอยู่ครัวขามโอ้ยบ่เห็นทางนี้ซะพี่น้องเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อขอขอบใจทุกท่านที่รับชมพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี